ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันเลย
อ่า welcome back welcome back no ไม่ใช่นะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่อีกแล้วนะครับ ช่องอ่าสติแตกนะฮะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ welcome back นะฮะโอเคนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นการอ่าบอกวิธีหาของหาไอเทมนะครับของเรานั่นเองนะครับ วันนี้นะฮะถึงคิวของอ่า oil แล้วกันนะครับของอ่ามันก็คือน้ำมันทานตะวันนะก็รูปร่างแบบนี้นะไอขวดเหลืองๆนี่คืออ่าน้ำมันทานตะวันนะครับ ก็นะครับอ่านะน้ำมันทานตะวันนะครับก็คือยังไงอะเวลาเราใช้แล้วเนี่ยครับเราก็จะได้ buff อ่า move speed นะคูณ หนึ่งจุดสอง นะครับ ทั้งผึ้งและก็ตัวผู้เล่นเองนะครับ ก็คือคูณ หนึ่งจุดสอง ประมาณ สิบ นาทีนะฮะเอออะไรก็ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีหากันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันอ่าหายังไงนะครับ เพราะว่านะครับไอตัว oil เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะมาใช้กับตัวเราแล้วก็จะได้ความสามารถเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นส่วนผสมนะครับ หรือว่าเป็นของที่จำเป็นในการ craft ของอ่าหลาย ๆ อย่างนะครับ อันนี้ก็ไปหาข้อมูลกันเองนะว่ามัน craft อะไรได้บ้างนะขอขอไม่ไม่พูดตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็อ่าเรามาดูอ่าวิธีแรกเลยแล้วกันนะครับ ในการที่เราจะได้ในส่วนของ oil นะครับ ตัวนี้มานะครับ <laughs> oil นะครับ ชื่อก็บอกเลยครับ น้ำมันทานตะวันนะฮะมันก็ได้จากการอ่าฟาร์มนะครับ ในทุ่งหรือ field ของ sunflower นะครับ ก็คือ field ทานตะวันนั่นเองนะครับ ก็คือฟาร์มใน field เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะฮะมีโอกาสได้นะ เป็นโอกาสที่ค่อนข้างต่ำเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือพวก leaf นะครับ ก็คือใบไม้พวกเนี้ยนะ เห็นปะใบไม้พวกนี้ leaf นะ leaf ใบไม้พวกนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ก็ไปนะอ่าขอขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็คือการอ่า craft <laughs> นะครับ ของทุกอย่างไอเทมทุกอย่างนะครับ craft ได้นะครับโอเคนะครับ เราก็มาดูกันว่าในการที่จะ craft oil เนี่ย มันต้องใช้ส่วนผสมอะไรกันบ้างนะครับ โอเค กดเข้าไปเลยนะครับ craft oil นี่ไง oil นะครับ ส่วนผสมของอ่าในการ craft oil แล้วกันนะครับ ก็คือเมล็ดทานตะวัน ห้าสิบ เม็ดนะครับ บวกกับอ่า Royal Jelly สิบ อันนะครับ คิดดูนะครับ มูลค่าของ oil จะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า Royal Jelly เนี่ย ถ้าเราซื้อในอ่าเครื่องขายมันเนี่ย Royal Jelly อันละ หนึ่ง ล้านนะครับ เฉพาะ Royal Jelly เนี่ยก็ สิบ ล้านแล้วนะครับ แล้วก็อ่าตัวเม็ดทานตะวัน ห้าสิบ เม็ดเนี่ย อันนี้หาได้ฟรีนะ ขอไม่ไม่คิดเป็นราคาแล้วกันนะครับ โอ้โห oil นี่ค่อนข้างจะแพงนะครับ ห้าสิบ ล้านนะครับ แล้วก็ได้จากอะไรอีกครับ นี่เลยครับ อ่า เห็นปะคือ Memory Match นะ Memory Match ตัวนี้นะครับ ก็มีทั้ง อ่าราคาย่อมเยานะครับ ตัวนี้ครั้งละห้าแสนเห็นปะถือว่าคุ้มนะ ถ้าได้อันหนึงก็คุ้มแล้วเห็นปะเพราะว่าอ่า craft อ่ะก็สิบล้านนะครับห้าแสนถ้าได้ oil นี่คุ้มเลยนะครับ ถือว่าคุ้ม <laughs> โอเคนะครับ ต่อไปก็ได้จากอะไรอีกครับ ได้จากผึ้งของขวัญของเรานะครับ ผึ้งของขวัญนะครับ ตัวนี้ครับ Festive Bee นะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะให้ของขวัญที่เป็น oil เหมือนกันนะครับ แล้วก็อะไรอีกที่ได้ฟรีๆนะครับ ก็ได้จากตัว Club Buddy นะครับ Club Buddy ก็ให้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เป็นโอกาสสุ่มนะครับ เหมือนกับทางเอ่ออะไรอะผึ้งของขวัญนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ได้จาก quest นะครับ ได้จาก quest ได้จาก quest นะครับ ของหมีดำหมีดำเนี่ยจะได้จะได้อ่ายังไงอ่ะจะได้เป็นครั้งเป็นคราวไปนะฮะได้เป็นครั้งเป็นคราวไปนะครับ จาก quest ทำซ้ำหมายถึง quest ที่เป็น quest เสริมหลังจากที่เราอ่าทำ quest แล้วทำ quest หมีดำจนได้อ่าไข่ mythic ไปแล้วก็คือ เจ็ดสิบห้า หลังจาก quest ที่ เจ็ดสิบห้า ไปเนี่ยก็คือ เจ็ดสิบหก แล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยครับ ก็มีโอกาสได้ oil นะครับ เป็นครั้งเป็นคราวนะฮะย้ำเลยนะว่าเป็นครั้งเป็นคราวนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับก็ได้จากอะไรอีกครับ ได้จาก quest ของหมีสีน้ำตาลนะครับ อันเนี้ยในวิกิพีเดียเนี่ยเขาลงลึกไว้เลยครับว่าได้จาก quest ที่อ่าสามสิบห้านะครับร้อยห้าร้อยหกสิบอ่าร้อยแปดสิบห้าสองร้อยห้าสิบห้าและก็สองร้อยแปดสิบห้านะครับ รู้สึกว่าจะได้อ่าครั้งละหนึ่งนะครับที่เขาเขียนไว้นะครับโอเคอ่าแล้วก็ได้จาก quest ของอ่า Cyan Bear นะครับ Cyan Bear ก็ได้นะครับ อืมนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่า quest ที่เท่าไหร่นะ ก็ลองไปทำดูยังไงเราก็ต้องทำอยู่แล้วใช่ไหมล่ะนะฮะก็ได้จาก quest Cyan Bear แหละนะครับ แล้วก็ได้เป็นครั้งเป็นคราวเหมือนกันนะครับจากอ่าหมี Polar Bear นะ Polar Bear ก็คือไอไอไอ quest ไอหมีที่ทำเพิ่มช้อนส้อมครับ อืมไอหมีที่ทำเพิ่มช้อนส้อมนะครับ ก็คือ Polar Bear ของเราเองนะครับ แล้วก็ได้จากการตี monster ต่างๆนะครับ เช่นตั๊กแตนนะครับ หมาป่า อ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองตีตั๊กแตนดิว่าได้ไหมอ่าไม่ได้เปิดผึ้งมาวะ เวนเอ้ย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะ ก็เอาเป็นว่าได้จากการตีตั๊กแตนนะครับ หมาป่า King Beetle นะครับ แล้วก็ Tunnel Bear แล้วก็หอยนะครับ อันนี้ก็มีอ่ายังไงอ่ะ มีโอกาสได้ตัว oil เหมือนกันนะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งครับ ปูมะพร้าว อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็พวกเพี้ย เพี้ยที่มันแอบเกิดมาตามตอนที่เราไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณนี้นะ โอเคนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการได้รับจากการปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้เอ่อไม่แน่ใจว่าจะต้องปลูกเฉพาะอ่าต้นไม้ที่อยู่บน field ของอ่า sunflower หรือเปล่า แต่คิดว่าไม่ไม่ไม่น่าจะอย่างนั้นนะครับ เออนะครับ อาจจะอาจอาจจะอยู่อาจจะได้อาจจะมีโอกาสได้ทุก field นะครับ แต่ว่าอ่า field ทานตะวันเนี่ยอาจจะได้เยอะหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> นะครับ แล้วก็อะไรอีกครับ อ่า ได้จากการไปล่า Windy Bee นะครับ ล่า Windy Bee ก็คือการ อ่า ไล่ตี Windy Bee นะครับ ก็คือการ summon ออกมาแล้วไปตี Windy Bee อ่า นี่พี่ขอเปิดผึ้งแล้วกันนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ไม่เจอตัวนะครับ ก็เสียหน้าอีกแล้วนะครับ กับวันนี้นะฮะ ก็ อ่า ต้องมาไม่ออกตอน stream เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ อ่า แต่ในการหา oil นะ เออ ประเด็นเราไม่ได้อยู่ตรงการ อ่า donate อะไรนะครับ ก็คือการหา oil เนี่ยก็คือมีโอกาสได้จากการตี Windy Bee Windy Bee โอเค อ่า ในส่วนของตัวพี่เองนะ ความคิดพี่นะครับ ก็คือตี Windy Bee เนี่ยค่อนข้างได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ อืม นะครับ แล้วก็นะ อ่า ได้จากการ อ่า บริจาคหรือว่า donate ศาลเจ้าลมนะครับ ไม่แน่ใจว่า อ่า donate อะไรได้นะครับ อาจจะลอง donate เป็น เอ่อ sunflower seed นะครับ หรือว่าตัวเม็ดทานตะวันของเราเนี่ยครับ สักยังไงนิดหน่อยลอง ลอง ลอง donate ดูก็ได้นะ พอดีพี่ donate ผึ้งลมไปแล้วนะครับ มัน ไม่สามารถ donate ได้นะครับ ถ้า donate ต้องรออีกชั่วโมงหนึ่งพี่รอไม่ไหวนะครับ โอเค นะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่า ไม่ได้ทำเป็นข้อๆนะครับ เพราะว่า อ่า ในการหาบางอย่างอ่ะมันอยู่รวบๆกันรวบๆกันนะครับ ก็อธิบายไปทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ ใครนะครับ มีวิธีอื่นนะครับ หรือหาได้เยอะๆอะไรเนี่ย ลองแนะนำเพื่อนๆนะครับ หรือคอมเมนต์มาบอกกันก็ได้นะครับ เพื่อนๆจะได้อ่านด้วยนะครับ พี่จะได้รู้ด้วยนะครับนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ขอฝากทิ้งท้ายไว้นะครับสำหรับ อ่าเขาเรียกว่าเป็น buff แล้วกันนะครับ buff เมล็ดทานตะวันนะครับ พวกเอนไซม์นะ แล้วก็อ่าตัวกาวนะครับ เป็นโค้ดโค้ด buff แล้วกันนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าโค้ดแล้วได้เมล็ดทานตะวันนะครับ อันเนี้ยนะฮะเดี๋ยวพี่พิมพ์ไว้ให้แล้วกันนะในนี้ หรือพิมพ์ในนี้แล้วกันนะ เพราะว่า อ่า อ่ะเดี๋ยวพิมพ์ทั้งในนี้แล้วก็ทางทั้งใน อะไรอะ description ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะวิธีหาเมล็ดทานตะวันก็จะประมาณนี้นะ อย่างที่บอกครับใคร มีความรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเอามาแชร์กับเพื่อนได้นะครับ ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ชอบเนี่ยอย่าลืมกดถูกใจให้พี่ด้วยนะ แล้วก็นะครับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้ติดตามนะครับ กดติดตามให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค bye bye ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม